นะครับ ผมนะครับได้เห็นว่าครูไอซ์เนี่ยใช้บันไดทักษะสี่ขั้น นะครับในการจัดการเรียนวิชาภาษาไทย อย่างนี้ครับครูไอซ์เราสามารถนะครับใช้นะครับบันไดทักษะสี่ขั้นตรงนี้นะครับผมไปใช้ในรายวิชาอื่นบ้างได้ไหมครับครูไอซ์
โอเคค่ะ ขออนุญาตตอบเนาะก็คือสามารถนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ในวิชาอื่นก็คือได้เหมือนกันนะคะ ทุกวันนี้ก็คือทำอยู่นั่นเองนะ กับวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งมีความคล้ายคลึงกับวิชาภาษาไทยนะคะ ก็ สอนเป็นพยัญชนะสระวรรณยุกต์ง่ายๆ นี่แหละถ้า นึกภาพไม่ออกเหมือนการสอน a bat a cat a rat แบบนี้นั่นเองนะคะ ใช้ สระเดียวกัน แล้วก็ตัวสะกดเดียวกันเปลี่ยนแค่พยัญชนะด้านหน้า อันนี้จะเหมาะกับเด็กเล็กๆมากมากๆเลยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนตัวเราแล้วคิดว่าการใช้ทักษะสี่บันไดสี่ขั้นอันนี้อาจจะเหมาะกับ วิชาที่มีความเป็นด้านภาษาแบบนี้นั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณมากเลยนะครับ เราก็ได้ข้อสรุปมานะครับ ว่าจริงๆแล้วบันไดบันไดทักษะสี่ขั้นเนี่ยใช้กับวิชาอื่นได้เหมือนกันนะครับ แต่แนะนำเนาะเป็นวิชาทางด้านเป็นภาษาดีกว่าแล้วในการอ่านออกเสียงนะครับเหมาะกับเด็กๆละกันนะครับ ขอบคุณมากครับครูไอหญิงนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครู่นี้ผมได้ถามบ้างแล้วนะครับ เราขอเชิญชวนนะครับ ผมคุณครูนะครับ ผมหรือผู้เข้าร่วมแลกเปลี่ยนทุกท่านนะครับ ผมที่อยู่ในเวทีออนไลน์ PLC Coaching ครั้งที่สองนะครับ ผมในตอนนี้นะครับ ผมร่วมกันสอบถามแลกเปลี่ยนกับคุณครูครับผมขอเชิญชวนนะครับ ขอเชิญชวนทุกท่านเลยครับผม นะครับ
เชิญชวนนะคะ สามารถสอบถามได้เลยนะคะ
ครับ ครับ คุณครูเก๋โรงเรียนวัดกลางคลองสระบัวจะสอบถามไหมครับผม
<laughs>
<laughs> น้องเก๋ครับผมเชิญชวนครับ
ชวนครูอรพิน
ครับผม คุณครูอรพินอยู่กับเราไหมครับ อ๋อคุณครูเก๋กำลังจะถามนะครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับโทษทีครับ
อ๋อเปล่าค่ะเปล่าค่ะเห็นพี่ทักหนูก็เลยพูดขึ้นมาพอดีสอนระดับชั้นอนุบาลเนาะก็อาจจะยังไม่ได้แบบนำมาปรับใช้กับเด็กได้ขนาดนั้นเพราะว่า
สวัสดีค่ะ
ยังไม่ได้สอนถึงขั้นแจกรูปอาจจะแบบมีจดจำพยัญชนะบ้างอะไรอย่างเงี้ย เนาะ
อืม
ค่ะพี่ทัก
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูงานบ้านปลาดาวลูก
อ๋
<laughs> อนุบาลเป็นต้นฉบับเลยเอาแจ็คมาด้วยเออเดี๋ยววันนี้
อค่ะเดี๋ยวไปเรียนรู้
<laughs> ได้คุยอาจจะ
ครับผมครับเชิญคุณครูอรขอบคุณมากครับครูเก๋นะครับขอบคุณมากนะครับครับผมนะครับขอเชิญครับคุณครูอรพินนะครับ คุณครูอรพินน่าจะเป็นโรงเรียนวัดโนเตี้ยนะครับผมขอเชิญเอ่อ แลกเปลี่ยนด้วยกันครับ ผมขอเชิญครับ ครับ
ค่ะก็ขอชื่นชมกับครูไอซ์นะคะ ในการดำเนินการจัดการเรียนการสอนแบบบันไดทักษะสี่ขั้นนะคะ เพราะว่าจากที่ครูไอซ์เล่ามาก็คือได้ศึกษาสภาพปัญหาและบริบทเนาะเพราะว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองของปีที่แล้ว เด็กก็คือไม่ได้มา เรียนเลย เป็นเรียนในรูปแบบออนไลน์ สภาพปัญหาก็คือเด็กเขาจะไม่ได้ถูกการฝึกอ่านเขียนเลย แล้วเราก็จะไม่ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองเท่าไหร่ เพราะว่าเราอยู่ในสภาพแวดล้อม โรงงานที่พ่อแม่เขาทำงานโรงงานเนาะแต่เมื่อเราได้เห็น รูปแบบการจัดการเรียนรู้ตามบันไดทักษะสี่ขั้นเด็กของเราก็จะมีการเรียนรู้และพัฒนาในด้านการอ่านออกเขียนได้ที่ดีขึ้น เพราะว่าตอนนี้ที่โรงเรียนวัดตโนดเตี้ย เราได้ดำเนินการกับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ตั้งแต่เปิดภาคเรียนแรก ตั้งแต่วันแรกเลย แล้วปีนี้เด็กชั้นป หนึ่ง ก็คือของโรงเรียนวัดตโนดเตี้ยคืออ่านออกเขียนได้ ซึ่งทำให้วิชาอื่นๆ กลุ่มสาระอื่นๆ นักเรียนก็สามารถเข้าใจเนื้อหาและทำงานของวิชาต่างๆได้อย่างเข้าใจอะค่ะ
อืมขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าภาษาไทยนะเป็นวิชาพื้นฐานนะครับที่จะนำไปต่อยอดในรายวิชาอื่นๆได้ถ้าเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้แล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้ในวิชาอื่นๆด้วยต้องขอขอบคุณครูเอ่ออรพินมากๆครับผมนะครับที่ที่ให้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเมื่อสักครู่นี้นะครับผมที่ว่าจะแจกของรางวัลนะที่ครูครูได้ร่วมแลกเปลี่ยนกันเดี๋ยวผมจะให้โคฟาส่งนะครับอันนี้ไปให้คุณครูที่โรงเรียนแล้วกันนะครับผมที่เราได้แลกเปลี่ยนกันเมื่อตอนช่วงนะครับผมก่อนที่เราจะเข้าสู่กระบวนการแล้วกันขอบคุณคุณมากนะครับผมนะครับครับครับผมแล้วเราต่อไปนะขอเชิญชวนนะครับคุณครูนะครับนะครับขออภัยครับผมเป็นท่านผู้อำนวยการแล้วกันนะครับท่านดรภวิภาตะเพียนทองครับผมผู้อำนวยการโรงเรียนพระกาคลองสาบัวนะครับร่วมแลกเปลี่ยนด้วยกันครับผมขอเชิญชวนครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีนะคะ ก็ขอชื่นชมครูไอซ์นะคะ วันนี้ดูรู้สึกว่าจะมีความมั่นใจมากกว่าเดิมนะคะ ในเรื่องของ การเป็นครูต้นเรื่องนะคะ ก็คือสามารถเล่าเรื่องราวได้ ตามลำดับขั้นตอน ก็วันนี้ก็รู้สึกว่าไม่ไม่ประมาทเหมือนรอบที่แล้วนะคะที่เรา
อืม
แต่ว่าทำอย่างไรก็คือบันไดห้าขั้นเนี้ย บันไดสี่ขั้น หรือขั้นที่ห้าที่เราจะเพิ่มเติมเนี่ยค่ะ มันต้องมีในลักษณะที่ว่า advance มากกว่าเดิมก็คือ แล้วผลที่เกิดกับเด็กอะค่ะ ก็ให้ให้เรานำมาใช้ ใช้แล้วเกิดผลกับเด็ก เด็กรุ่นนี้บันไดสี่ขั้นประสบความสำเร็จแค่ไหน แล้วเด็ก
นามสกุลอะไรที่รู้หน่อยรู้เดี๋ยวผม
ไป เด็กรุ่นต่อไปที่เราจะใช้เนี่ยค่ะ สามารถใช้บันไดสี่ขั้นไหมหรือเราต้องเพิ่มขั้นที่ห้าขึ้นไปอีกนะคะเพราะนั้นก็ให้เป็นแนวคิดของครูไอซ์นะคะ ว่าเพราะเด็กแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็สภาพบริบทของแต่ละโรงเรียนก็ก็ไม่เหมือนกัน
อืม
บางโรงเรียนใช้แค่บันไดสามขั้นก็ถือว่าโอเคบรรลุแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า ก็ฝากครูไอซ์นะคะว่า นำไปใช้ให้ดีที่สุดค่ะค่ะแล้วเราก็จะได้พบว่าดาวดวงใหม่ของเราคือต้นแบบคือครูไอซ์นะคะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ครับขอขอบคุณนะครับท่านดรภวิภาตะเพียนทองมากเลยนะครับ ที่ให้
ค่ะ
คำนะครับผมกับคุณครูต้นเรื่องของเรานะครับ
ขออนุญาตเสริมนอกจากดรภักวิภานะคะก็ขอขออนุญาตตอบตรงนี้เลยก็ถ้ายังมีโอกาสได้สอนอยู่ในชั้นประถมศึกษาปีที่สองหรือว่าขยับไประดับชั้นอื่นๆนะคะก็จะนำวิธีการบันไดทักษะสี่ขั้นรวมถึงขั้นที่ห้าขั้น
ครับ
reflect ที่เราได้คิดขึ้นมาเองอันนี้นะคะเพิ่มเติมไปใช้กับนักเรียนในรุ่นต่อๆไปอีกหลายๆรุ่นแน่นอนค่ะอาจารย์ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับผมซึ่งท่านนะครับท่านดรนะครับพวิภาตะเพียนทองก็ได้เป็นผู้อำนวยการที่ที่เป็นเครือข่ายของเราด้วยนะครับ ผมที่จะนะครับเผยแพร่นะครับ ผมเครือข่ายของเราไปสู่คุณครูโรงเรียนท่านด้วย ต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับครับ ผมขอบพระคุณครับจากท่านต่อไปนะครับผมท่านผู้อำนวยการนะครับวีรพันธ์บุษราครับท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโคกช้างครับ ผมขอเชิญชวนพูดคุยแลกเปลี่ยนด้วยกันครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
อ๋อน่าจะไม่ได้เปิดไมค์
อ๋อไม่ได้เปิดไมค์ครับโทษทีครับขออภัยครับ
อ่าขออภัยครับตื่นเต้นเปิดสองจอ
<laughs>
ทวิตเตอร์แล้วก็โทรศัพท์อ่าวันนี้ให้คุณครูเข้าร่วมรับฟังด้วยนะครับเท่าที่เช็คดูว่าประมาณ สี่ห้า ท่านที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับก็ชื่นชมนะครับคุณครูที่สามารถถ่ายทอดนะครับกิจกรรมที่ได้จัดกับลูกๆนักเรียนนะครับแล้วก็นำมาถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆในวง พี แอล ซี ของเราได้เห็นว่าการนำบันไดสี่ขั้นเนี่ยมามาใช้เนี่ยมันสามารถส่งผลให้เด็กนะครับเอ่อเรียนรู้แล้วก็อ่านออกเขียนได้ในในเรื่องของภาษาไทยของเราซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับซึ่งโรงเรียนโคกช้างก็พยายามทำอยู่นะครับแล้วก็จะทำต่อไปทำยังไม่หยุดเหมือนกันครับผมก็ชื่นชมครับที่มีวงวงนี้ขึ้นมานะครับโคกช้างก็จะขอเป็นเครือข่ายต่อเนื่องอย่างเกาะติดเกาะติดสถานการณ์ไปเรื่อยๆแล้วกันครับผมขอบคุณมาก
ท่านท่านผอวีโคกช้างโชคดีนะคะเนี่ยอาจารย์ทิศนาแขมณียอมให้เป็นผู้ทรงกับโคกช้างนะคะ วันที่สามสิบเอ็ดวันนั้นโคกช้างจัดคิวไว้เลยนะคะ <laughs> อ่าจ้าจ้าต่อไปเลยค่ะ น้องน้องนาอ่ะปาต่อเลยค่ะ
ครับผมนะครับเนื่องจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโคกช้างมานะครับ ผมทีมครูก็ต้องมาด้วยนะครับขอเชิญคุณครูทิตินันนะครับ ผมสามานุษนะครับ หรือว่าครูพี่น้ำนะครับ ผมเครือข่าย เอส ซี บี ของเราเหมือนกันนะครับ ขอเชิญร่วมเอ่อแลกเปลี่ยนคุยกับคุณครูต้นเรื่องของเราครับ ขอเชิญครับ คุณครูน้ำอยู่กับเราไหมครับ คุณครู
ปามีคุณครูลูกน้ำจากนครศรีธรรมราชเอ๊ะนครราชสีมาหรืออะไรด้วยนะ เนี่ยคือขายแต่ไกลเลยนะเนี่ย
ครับ
อยู่ไหม
ครับผมค
น้ำสอุงคน
ณครูลูกน้ำอยู่ไหมครับ อีกท่านหนึ่งครับผมคุณครูลูกน้ำเครือข่าย เอส ซี บี ครับ
โรงเรียนบ้านน้ำเขียว
ครับครับผมใช่ครับโรงเรียนเอ่อโรงเรียนบ้านน้ำเขียวอยู่กับเราไหมครับ
สพป สองนะคะ สุราษฎร์สุราษฎร์
ครับผมอยู่กับเราไหมครับ โอเคไม่เป็นไรนะครับ อาจจะไม่อยู่นะครับ หรือท่านอื่นๆนะครับ ผมมีนะครับคำถามนะครับ หรือว่าจะอยากจะพูดคุยกับคุณครูต้นเรื่องนะครับ ขอเชิญชวนนะครับพูดเปิดไมค์ขึ้นมาได้เลยนะครับ คุณครูนะครับ อาจจะนะครับอาจจะไม่ได้เรียกชื่อท่านนะครับต้องขออภัยนะครับท่านสามารถเปิดไมค์เปิดเอ่อกล้องนะครับ ผมหรือจะพิมพ์ทางแชทนะครับ เข้ามาแลกเปลี่ยนพูดคุยกับคุณครูณัฐกิตากลิ่นบุภาหรือคุณครูไอซ์หญิงได้เลยนะครับ ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ ผมมาร่วมกันนะครับ ผมเรียกได้ว่าวันนี้เป็นนะครับไม่ได้ไม่ใช่วงทางการนะครับ อย่างที่คุณคุยเอ่อคุณยุ้ยได้แจ้งไว้ข้างต้นนะครับ ว่าเป็นการจิบน้ำชานะครับ พูดคุยนะครับ
ค่ะ
ครับผมเชิญชวนนะครับ เชิญชวนครับ โอเคนะครับ ผมไม่เป็นไรนะครับ
ค่ะ คุณลูกน้ำจากโรงเรียนบ้านน้ำเขียวค่ะได้
ครับสวัสดีครับคุณครูครับผม
ยังไม่ค่ะก็ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ให้เรียกนานก็ยินดี
ครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ
พอดีเห็นอ่า
ทำดี อี ด้วยหรือเปล่าคะวันนี้
ได้ค่ะใช่ค่ะ <laughs> ตอนนี้ทำดีค่ะ
แอบแอบหลุดวง ดี อี มาใช่ไหมเดี๋ยวพี่ยุ้ย
ค่ะออกจากวงดีอีมาเมื่อกี้ค่ะแต่นำเสนอเสร็จแล้วค่ะก็ก็พอดีเห็นหัวข้ออ่าในเรื่องของพัฒนาทักษะการอ่านพอดีเป็นคุณครูสอนปหนึ่งด้วยนะคะก็เลยสนใจอยากฟังนะคะก็ก็ก็มาเห็นเอ่อทักษะการอ่าการสอนสี่ขั้นนะคะก็ถือเห็นเห็นว่า เห็นว่าเป็นวิธีการที่เหมือนกับง่ายที่เราสามารถนำไปปรับใช้ก็อยากอยากลองมาฟังก็ขอชื่นชมคุณครูต้นเรื่องนะคะก็ต้องก็ก็ขอชื่นชมแล้วก็ขอบคุณนะคะที่ที่นำเรื่องเล่าดีๆมาเล่าสู่กันฟังแล้วเราก็จะได้นำกระบวนการวิธีการของคุณครูต้นเรื่องไปปรับใช้นะคะก็อาจจะไม่ได้ฟังเต็มที่แต่เห็นกระบวนการแล้วก็ก็คิดว่าเอ่อเป็นความรู้ที่เราสามารถนำไปปรับใช้มันพอดีมันมันมันตรงโจทย์กับชั้นที่สอนด้วยนะคะค่ะก็ขอร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้แค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ผมที่ร่วมแลกเปลี่ยนกันนะครับ ผมที่มีส่วนร่วมนะครับกับพวกเรานะครับ ได้เห็นคำแนะนำประสบการณ์ต่างๆ จากหลาย ๆ ท่านน่าประทับใจมากๆเลย ต้องขอขอบคุณมากๆ